กลัวลูกแสบร้อนเวลาเป่าผม แต่จะใช้โหมดลมเย็นก็แห้งช้าไปอีก Philips ไดร์เด็กอัจฉริยะ มีโหมด Gentle เป่าผมด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะ ทำให้ลูกน้อยรู้สึกสบายศีรษะตลอดการเป่า แถมยังตั้งอุณหภูมิด้วยตัวเองได้ ตั้งแต่ 45 ถึง 95 องศาเซลเซียส แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะแห้งช้า เพราะมอเตอร์เราเป่าได้แรงทรงพลังถึง 228 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป่าผมคุณแม่แห้งภายใน 3 นาที คุณลูกใน 45 วิ เร็วจนต้องร้อง Oh my god จบปัญหาเป่าผมลูกช้า แสบร้อนหนังศีรษะ ร้องงอแง วิ่งหนีไปได้เลย แค่มี Philips ไดร์เด็กอัจฉริยะปลอดสารพิษตัวนี้ ปลอดสารพิษ ไร้สารโลหะหนักปนเปื้อน ปลอดสารระเหย ผ่านมาตรฐาน มก. Philips S8000 ไดร์เป่าผมรุ่นที่ดีที่สุดของ Philips เปลี่ยนโลกของการดูแลเส้นผม ผสานเทคโนโลยีทันสมัย ปลอดภัยทุกการใช้งาน ให้การดูแลลูกน้อยเป็นเรื่องง่าย ด้วย Philips Beauty